คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยหนัง ต้องดูตัวเต็มเพื่อความสนุกสนานของคุณ ก็ต้องกราบสวัสดีทุกๆคน ทุกๆท่านกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอาร์ตวันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องเจาะจิตปริศนาซีซั่นที่ 1 เนื้อเรื่องย่อ เจน ชายหนุ่มช่างสังเกตและมีความสามารถพิเศษในการสะกดจิตคน ได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้กับทีมสืบสวนของ CBI หลังจากสูญเสียภรรยาและลูกให้กับฆาตกรต่อเนื่องที่ยังลอยนวลวิธีการสืบสวนนอกตำราของเจนทำให้หัวหน้าสาวสวยอย่างริสบอนต้องคอยรับมือกับสารพัดปัญหาที่เกิดขึ้นตามมา เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยณที่เกิดเหตุคดีฆาตกรรมแห่งหนึ่งผู้ตายมีชื่อว่าเมอร์ซี่ซึ่งเป็นคนที่หายสาบสูญไปนาน แล้วเมื่อถึงที่เกิดเหตุ ผู้กองก็บอกว่าเราได้ตัวคนร้ายแล้วก็คือเด็กข้างบ้านซึ่งเป็นคนพบศพของเมอร์ซี่ ตัดมาที่พ่อของเมอร์ซี่ก็กล่าวคำขอบคุณที่ทุกคนช่วยตามหาลูกสาวของเขา กลับมาที่ตัวเอกเจนอยู่ๆก็เข้ามาในบ้านครอบครัวเมอร์ซี่ หลังจากนั้นก็ต้มชาทำขนมปังเบเกิลแล้วแม่ของเมอร์ซี่ก็เข้ามาเจอเจน ก็ตกใจ คุณเข้ามาที่นี่ได้ยังไง เจนเลยชวนดื่มชา และบอกว่าผมช่วยคุณได้ คุณช่วยฉันไม่ได้หรอกนะ คุณจะมารู้เรื่องอะไร เจนเลยตอบกลับไปว่าก็หลายเรื่องนะ คุณชอบเล่นสกี คุณดีใจที่เพื่อนคุณน้ำหนักขึ้นประมาณ10 ปอนด์ตอนเป็นเด็กคุณอยากให้ตัวเองผจญภัยมากกว่านี้ คุณชอบอินเดียมาก แต่ก็ยังไม่เคยไป คุณเป็นโรคนอนไม่หลับ สีโปรดของคุณคือสีน้ำเงิน เรียบร้อยเลยทีนี้ทำเอาแม่ของเมอร์ซี่นั้นอึ้งไปเลย เจนก็บอกไปอีกว่าไม่มีประโยชน์ที่จะปิดบังผม สามีของคุณฆ่าลูกสาวตัวเองสินะ แม่ของเมอร์ซี่หน้าถอดสีทันที หลังจากนั้นแม่ของเมอร์ซี่ก็เล่าให้ฟังว่าสามีกับลูกมีท่าทีแปลกไป ลูกพยายามบอกอะไรบางอย่างแต่ดิฉันก็ไม่เคยรับฟังเลย แล้วทำไมไม่ถามสามีล่ะ แม่ของเมอร์ซี่ก็บอกว่าเขาจะพูดความจริงอย่างนั้นหรือไง เจนบอกว่าภรรยาจะจับได้เมื่อสามีโกหกเสมอ ต่อมาพ่อของเมอร์ซี่ก็โผล่มา เจนก็เลยถามพ่อของเมอร์ซี่ว่าคุณฆ่าลูกสาวตัวเองสินะ เปล่า ผมไม่ได้ฆ่าลูกสาวตัวเอง ทั้งสองคนเริ่มมีปากเสียงกัน แม่ของเมอร์ซี่รับไปเรงกดดันไม่ไหวแล้วก็เดินจากไป แล้วกลับมาพร้อมปืน ยิงไปที่สามีตัวเองสองนัด ตายคาที่ หลังจากนั้นตำรวจก็เข้ามา จริงๆนะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นเลย เชื่อตายอ่ะ ตัดฉากไปที่ชายสองคนกำลังคุยเรื่องกอบอยู่ พอเข้าไปในบ้านก็พบศพชายและศพหญิง และมีตาสัญลักษณ์หน้ายิ้มแปะอยู่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเรดจอน แต่พระเอกนั้นถูกพักงาน เนื่องจากไปป่วนคดีจนทำให้คนต้องตาย อ้อ นั้นใช่คนที่ถูกเมียฆ่าตาย เพราะลูกสาวไม่ยอมมีเซ็กกันด้วยเนี่ยนะ ริสพอนบอกว่าเราจะไม่รู้เลยถ้าไม่ใช่ไดอารี่ที่ลูกสาวเขาเขียนไว้ ภายหลังจะรู้ได้ว่าผู้ชายมีชื่อว่าเกลเกอรี่ เจนเนน ส่วนผู้หญิงมีชื่อว่าอริสัน เรนดอฟทั้งสองคนมีความสัมพันธ์เป็นหมอกับคนไข้ ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกัน เพราะเกลเกอรี่เป็นเกย์ซึ่งได้ข้อมูลมาจากคุณหมอแวกเนอร์ ถัดไปที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานบอกว่านี้เป็นฝีมือเรดจอน เจนเลยตอบกลับไปว่านี่ไม่ใช่ฝีมือเรดจอน แล้วก็ด่าเจ้าหน้าที่คนนั้นว่าทำงานกันยังไง ริสพอนก็ห้ามเจนไว้ เจนเลยงอนเดินจากไป หลังจากกลับมาถึงที่ทำงาน ก็ทำให้รู้ว่านี่ไม่ใช่ฝีมือเรดจอน ริสพอนต้องโทรตามไปง้อเจน เพื่อให้เจนกลับมา กลับมาแล้วจ้า มาไวเชียวนะมึงริสพอนกับเจนก็ไปหาคุณหมอแวกเนอร์เพื่อหาเบาะแสอื่นๆแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือข้อมูลในช่วง 6 เดือนก่อนเกลเกอรี่มาปรึกษาคุณหมอแวกเนอร์ว่าอลิสันขอให้เขาจ่ายยาคุมกำเนิดให้เธอจำนวน1 ปีโดยไม่ได้ลงบันทึกไว้และรู้อีกว่าสามีของอลิสันเป็นหมันกลับมาที่พักเจนก็ได้รับจดหมายซึ่งมีคราบเลือดเส้นผมและหน้ายิ้มของเรดจอนอยู่เจนวิ่งตามไปแต่ก็ไม่ทันในเนื้อหาของจดหมายเป็นแค่คำทักทายทั่วไปริสดอนเลยสั่งให้โชไปหาภาพกล้องวงจรปิดและริสบี้นำเลือดและเส้นผมไปตรวจที่กองพิสูจน์หลักฐานหลังจากนั้นเจนเลยไปเขียนไดอารี่ทั้งคืนเช้าวันถัดมาเจนยังไม่ได้นอนริสบอนจึงนัดคุณหมอให้เจนไปตรวจสุขภาพต่อมาก็ได้รู้ว่าคราบเลือดนั้นเป็นของอลิสันส่วนเส้นผมนั้นไม่ใช่ของเธอไม่ใช่ของสามีเธอแต่เป็นของน้องชายนั่นเองเขาบอกว่าเขาอาจถูกใส่ร้ายโดยพี่ชายของเขาเพราะเขาสวมเขาให้พี่ชายตัวเองอยู่สรุปก็คือน้องชายแอบไปตีท้ายครัวกับอลิสันเมียพี่ชายอยู่นั่นเองเรียบร้อยเลยทีนี้เมื่อพี่ชายทราบเรื่องทั้งสองคนก็เริ่มชกกันแต่เจ้าหน้าที่มาห้ามไว้ตัดมาที่เจนกำลังปรึกษาคุณหมอคุณหมอบอกว่าสาเหตุที่เจนนอนไม่หลับเพราะยังมีอะไรค้างคาใจอยู่ให้เจนระบายมันออกมาเจนก็เลยเล่าออกมาแต่สิ่งที่พูดออกไปนั้นเป็นแค่นิยายที่เจนเพิ่งอ่านไปคุณหมอเลยถามทำไมไม่เล่าความจริงของตัวเองออกมาหลักเจนเลยบอกว่าความจริงนั้นเป็นของผมเพียงคนเดียวก่อนกลับเจนเลยถามหมอว่าเกลเกอรี่เขียนไดอารี่ไหมหมอบอกว่าไม่นะแต่ผมมั่นใจว่าเขาเขียนพรุ่งนี้ผมจะส่งเจ้าหน้าที่2 คนเข้ามาตรวจสอบหลังจากนั้นคุณหมอก็เข้าไปรื้อห้องของเกลเกอรี่จนกระจุยไปหมดทันใดนั้นเองเจนก็เปิดประตูมาคุณหมอตกใจเข้ามาได้ยังไงอ๋อประตูมันเปิดอยู่ผมลืมมือถือไว้ที่ห้องทำงานของคุณประตูมันไม่ได้เปิดอยู่นะอันที่จริงแล้วก่อนเจนจะออกเจนก็ได้กอดคุณหมอแล้วล้วงกระเป๋าเอาคีย์การ์ดคุณหมอออกมาด้วยเจนยังถามต่อคุณหมอหาอะไรผมก็แค่หาไดอารี่แล้วเจนก็อาสาหาให้ปรากฏว่ามันอยู่ใต้ชั้นวางหนังสือเจนพบไดอารี่เรียบร้อยแล้วกำลังเดินกลับแต่คุณหมอบอกว่าคุณลืมโทรศัพท์หลังจากหยิบโทรศัพท์แล้วหันกลับมาก็พบว่าคุณหมอได้ถือปืนรออยู่ข้างหลังอยู่แล้วและบอกให้เจนส่งไดอารี่มาให้ผมเจนเลยส่งไดอารี่ให้คุณหมอคุณหมอยิ้มนี่มันอะไรหลอกกันงั้นหรืออันที่จริงแล้วไดอารี่นั้นเป็นกลลวงเพื่อหลอกให้คุณหมอเผยความจริงออกมาซึ่งก็สำเร็จตามคาดเจนเลยบอกว่าเพราะคุณบอกไม่รู้จักเรดจอนแต่ก็มีหนังสือของเขาเรื่องจิตเวชของอาชญากรคุณเป็นหมอประจำตระกูลเรนดอฟดังนั้นแล้วการเอาเส้นผมมาจึงไม่ใช่เรื่องยากและการที่คุณเป็นหมอทำให้คุณรู้เรื่องของคนอื่นได้ไม่ยากดูก็รู้ว่าเป็นคุณเฮ้อก็แค่สมมุติฐานลอยๆเจนบอกผมรู้ผมคิดถูกคุณหมอบอกเกลเกอรี่กำลังทำลายผมและงานทั้งหมดที่ผมทำมาเพื่อสีงอที่ไร้ค่าเพราะเงินผมเลยตัดสินใจทำสิ่งที่ถูกต้องฆ่าเกลเกอรี่ซะอ้าวแล้วอลิสันละก็อย่างที่เธอพูดเธอเป็นนักมายากลเป็นตัวล่อถ้าเกลเกอรี่ตายคนเดียวตำรวจคงจะแห่กันมาที่นี่การฆ่าคนสองคนเร็วกว่าฆ่าคนเดียวไหมถ้าเพื่ออีกหลายชีวิตที่ผมต้องดูแลผมว่าไม่ คุณมันน่าสมเพชก่อนที่เจนจะถูกฆ่าเจนเลยพูดหลอกล่อคุณหมอทำให้คุณหมองงไปแป๊บหนึ่งก่อนที่จะวิ่งตามเจนไปแล้วก็โดนริสบี้จับกลุ่มตัวทั้งหมดนี้เป็นแผนของเจนตั้งแต่นัดคุณหมอไว้เขียนไดอารี่แบบไม่หลับไม่นอนและโทรศัพท์ที่ลืมไว้หรือข้อความที่ส่งไปให้เจ้าหน้าที่ริสบี้ ตอนมาเอาโทรศัพท์ครั้งที่2ปิดคดีพร้อมโดนัทซึ่งริสบอนไม่ค่อยพอใจนักเพราะจากการกระทำของเจน เจนเลยให้กบกระดาษมาตัวหนึ่งดึงกบกระโดดใส่ริสบอนถึงกับยิ้มออกสุดท้ายแล้วถึงจะจับตัวคนร้ายได้แต่นั้นไม่ใช่เรดจอนจึงทำให้เจนเศร้านิดหน่อยก่อนนอนลงไปก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่1ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย